สวัสดีครับ ผมอาจารย์ตู่จากช่องสุริยะโหรา คลิปนี้เป็นคลิปคำทำนายดวง ดาวพระราหู ย้ายลัคนาราศีของชาวราศีเมถุนครับ สำหรับผู้ที่มีวันเกิดตั้งแต่วันที่ สิบสี่ มิถุนายน ถึงวันที่ สิบสี่ กรกฎาคม หรือผู้ที่มีลัคนาสถิตอยู่ที่ราศีเมถุน มีดาวจันทร์ ดาวอาทิตย์ สถิตอยู่ที่ราศีเมถุน ท่านก็สามารถฟังคำทำนายของคลิปนี้ได้ครับ ดาวพระราหูเป็นดาวที่มาจากภพสุภะของชาวราศีเมถุน แต่ที่มาทับชาวราศีเมถุน ตั้งแต่กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นั้น พระราหูมีตำแหน่งเป็นคู่ศัตรูครับ และจรมาเจอ ราศีเมถุนและทับกันอยู่นี้ ราศีเมถุนมีดาวพุธเป็นดาวประจำลัคนาราศีของตนเอง เป็นคู่ศัตรูเบอร์หนึ่งของราหูครับ ที่ราหูเป็น ตำแหน่งคู่ศัตรูด้วย ทำให้ในช่วงที่ พระราหูทับชาวราศีเมถุนนั้น ชาวราศีเมถุนเกิดอาการติดติดขัดขัดเรื่องการงานการเงินความรัก ไม่โชคดีไปเกือบทุกเรื่องครับ ติดติดขัดขัดอยู่เป็นระยะเวลาประมาณปีครึ่ง แต่อีกไม่นานครับ ในวันที่ สิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ดาวพระราหูจะย้ายออกจาก ชาวราศีเมถุน และไปสถิตอยู่ในภพวินาศครับ อยู่ในตรงนี้มีตำแหน่งเป็นนิจ ดาวพระราหูจะค่อนข้างด้อยครับ และไม่โดดเด่น อาจารย์มีคำทำนายเกี่ยวกับ การย้ายของพระราหูสำหรับชาวราศีเมถุนครับ เมื่อดาวพระราหูย้ายออกจากราศีเมถุน ความโชคดีหลายๆด้านจะเข้ามาหาชาวราศีเมถุนครับ จะไม่ติดติดขัดขัดเหมือนที่ผ่านมา ความโชคดีเกี่ยวกับเรื่องการงาน การเงิน ด้านความรัก ของชาวราศีเมถุน ด้านการเสี่ยงโชค ก็จะมีเพิ่มมากขึ้นครับ เรียกได้ว่าดาวพระราหูซึ่งเป็นศัตรูกับเรือนชะตาของตน ได้ย้ายออกไปแล้ว ดาวพระราหู มาจากเรือนสุภะของชาวราศีเมถุน ดาวพระราหูไปตกอยู่ในวินาศครับ และมีตำแหน่งเป็นนิจ ก็อาจจะทำให้สุขภาพของคนในบ้านของชาวราศีเมถุนนั้น อาจจะมีอาการเจ็บป่วยได้ครับ โดยเฉพาะสุขภาพของญาติผู้ใหญ่นะครับ ส่วนเรื่องอื่นอาจารย์มองแล้วว่า ไม่มีอะไรน่าห่วง มีแต่จะดีขึ้นไปเรื่อยๆตามลำดับครับ การเงินการงานจะดีขึ้นแน่นอนครับ รวยรวยปังปังครับ ชาวราศีเมถุน สวัสดีครับ